ผมต้อง
เดี๋ยวอีก
แล้วผมต้องทำไงครับเนี่ย
นาทีนะคะนะก็จะมี FBI เดี๋ยวคุณรอคุยกับ FBI ได้เลยนะคะ
อ๋อ SDI นะครับอะไรนะครับ
ดิฉันไม่ได้พูดเล่นนะ
อ๋อผมเชื่อผมเชื่อครับผมเชื่อไอ
ใช่ค่ะ ตรงนี้ติดต่อจากทางธนาคารนะคะ
ธนาคารเหรอครับ
คุณเชื่องั้นคุณก็รอดูนะ
ธนาคารอะไรครับเนี่ย
Penguin Tower นะ
เพนกวินทาวเวอร์เดี๋ยวนะครับเอาพูดชัดๆหน่อยครับ อะไรนะครับ
Penguin Tower นะ
อ๋อเพนกวินทาวเวอร์เหรอครับ โอ้ยแล้ว ธนา
ใช่ค่ะ
อ๋อแล้วผมต้องทำไงบ้างครับเนี่ย
ก็ลองคุยกับทางเจ้าหน้าที่ FBI เองแล้วกันนะคะว่าเขาจะบอกว่ายังไงนะถ้าเขาทำการตรวจพบเพนกวินหนึ่งตัวนะคุณก็จะได้เสีย47
อ๋อ
ล้านนะต่อหนึ่งตัวนะ
อ๋อ ถ้าโอ้ย
จ่ายไหวไหม
ผม ผมก็จ่ายไม่ไหวเลยครับโอ้โหตายแล้ว แล้วไอ้ถ้าเพนกวินนี่ผมจะเอาได้เจอที่ไหนครับในบ้านผมก็ร้อนนี่ผมมีเพนกวินได้ยังไงเนี่ย
คุณเนี่ย อ้าวมันก็ต้องมีสิคะเดี๋ยวมันจะไปมุดลงน้ำเอง
อ๋อเหรอครับ โอ้ยแล้วทำยังไงเนี่ยผม
อืมใช่ค่ะ
เพิ่งขายเพิ่งทำไงครับนี่ผมเพิ่งขายที่ได้แสนกว่าบาทเนี่ย ผมจะเอาแสนกว่าบาทได้ไหมครับไม่เอาไม่ครบ47 ล้านได้ไหมครับนี่
ไม่ได้ค่ะ เขาต้องเอาที่ดินที่บ้านยึดของคุณให้หมดนะ
โอ้ตายแล้วผมไงเนี่ยผมยิ่งผมไม่ค่อยมีตังค์นะครับช่วยผมหน่อยดิครับทำไงครับนี่
ฉันก็ไม่สามารถช่วยคุณได้นะเพราะว่าคุณไป ขโมยนกเพนกวินเขามาเอง
อ๋อไอ้นกเพนกวินโอ้โหตายแล้วผมไม่น่าเลยผมก็ไม่แน่ใจนะผมวันนั้นพอดีผมเมาอ่ะผมหยิบไปหยิบทั้งถังขยะผมนึกว่าไอ้เศษไก่เนี่ยนกเพนกวินเหรอครับเนี่ย
โอ้ยฉันก็ไม่ทราบเหมือนกันนะ
อ๋อครับโอ้ยคุณจริงจังนะครับคุณอย่าหัวเราะสิจริงจังนะครับ
อะไร ใครหัวเราะคะ
คุณจะ คุณอย่าหัวเราะสิผมจริงจังนะครับเนี่ย
จริงจังเรื่องอะไรคะดิฉันเนี่ยไม่ได้หัวเราะนะ
อ๋อโอเคโอเคโอ้คุณพูดช้ามากเลยผมนึกว่าคุณเก่งมากนะพูดไม่นี่เลย ครับครับงั้นผมรอไอ้
ทำไมต้องพูดเก่งด้วยคะ
งั้น
รอ FBI ลงบ้านคุณดีกว่า
อ่าครับครับผมขอบคุณมากครับเดี๋ยวผมจะรอรับโทรศัพท์นะครับ
โอเค
เอาที่